โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย Canon G Series ใหม่ เปลี่ยนทุกสิ่งให้เป็นเรื่องง่าย กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ จากฮ่องกง เราบินตรงสู่มหาสมุทรอินเดีย กันที่หมู่เกาะมาลดีฟครับ ในปีที่ สี่ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า For Fun in Maldives ไปย้อนชมภาพบรรยากาศความประทับใจพร้อมกันเลยครับ
เริ่มแข่งเกมกันดีกว่าครับ เกมของเราเกมแรกก็คือวอลเลย์บอลชายหาด
โอ้โห
ถนัดเลย
ใครถึง สิบเอ็ด แต้มก่อน ชนะครับ เต๋า
ไป มามา
มันต้องกระโดดดูความจิต
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีม ไม่ต้องฮาตลอดก็ได้เอาจริงนะ ไม่เอาฮานะไม่เอาฮานะ ไม่ต้องกระโดดก็ได้มั้ง
ปื้มจิต เฮ้ย สองศูนย์สองศูนย์
เอาของ่ายๆใหม่ของง่ายๆอันนึงนี่ง่ายสุดเลยพี่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สูสี เดี๋ยวไม่สูสี
ไม่ต้องอ่อนให้ขนาดนั้นกูสมเพชตัวเองมากจริง
นี่ผมออกไปรับนอกสนามเลยนะครับ เพื่อให้เขาได้แต้ม
ผมสมเพชตัวเองมาก
ออกไปรับนอกสนามให้เลย เข้ามา
ทีมที่ชนะก็คือทีม ทีม ทีม ทีม
และทีมแพ้ครับต้องไปทำการแสดงกับทีมงานของคลับเมดคานี่ครับ
นี่ไงจูพี่บอกแล้วว่าพี่
นี่ครับนี่ผม
แล้วเอาไม้ไปเอาไม้ไป
คือความลับที่ไม่ได้บอก
สรุปแล้วก็คือจูทีมจะไปเต้นคนเดียวกับทีมงานของคลับเมดคานี้
เพื่อรายการ เพื่อรายการเพื่อรายการ
ผมขอถามคำเดียวถ้าใครเห็นด้วยส่งเสียงเฮดังๆ
วันนี้นะครับเราจะมาแข่งพายเรือ
ครับ
แล้วก็เรามีเรือหนึ่งลำครับผม
ครับ
ก็นี่นะครับเราจะแข่งพายเรือจับเวลากันว่าใครพายไปกลับเนี่ยใครทำเวลาได้เร็วกว่ากัน
อ่าแต่พายเรือธรรมดามันง่ายไปไงสำหรับ
เออ
The First Ultimate มันง่ายเกินไป
ยังไงครับ
ครับผม
เราจะแบ่งเป็นหัวเรือกับท้ายเรือ
หัวเรือ
โอเค
ท้ายเรือก่อน
อ่าท้ายเรือเป็นไง
ท้ายเรือจะเป็นคนพาย
ครับ
ท้ายเรือเป็นคนพายแต่ต้องปิดตา
หัวเรือ
เออ
หัวเรือเปิดตามองทาง
อ่า
แต่ปิดปาก
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
และจะบอกเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงไหมเนี่ยนี่จริงเหรอกติกาเพิ่มเป็นแบบนี้เหรอโอ้มามา
นี่ไง นี่ไง
อะไรนะอะไรนะขวาเหรอขวาเหรอซ้ายซ้ายอะไรนะ
แต่แต่อย่าลืมนะว่าข้างหลังมองไม่เห็น
อ่าใช่มองเห็น
มองไม่เห็น
ก้าวหานี่มีทีมมึงนะ
พร้อมครับพร้อมกองเชียร์พร้อมนะกองเชียร์
เป็นไงเป็นไงนี่เดี๋ยวผมช่วยน้องผมก่อนถอดแรงไปถอดแรงไปถอดแรงไปโอ้ถอด
ถอดหมวกไม่ได้ผลักตกน้ำ
ถอดแรงไป
ทำไม่เล่นไหม
เป็นไง
กี่นาทีครับกี่นาทีครับ
เป็นไงไม่ถึงนาทีโอ
ไปแล้วดูดูทีมผมไปแล้ว
้
ไปไป
เอาจริงนะ
ไปโอเคมาเริ่มเลยมาหนึ่งสองสาม
มาดิ มีอันแห้งๆไหม
ไม่มันเป็นทรายผมล้างให้เมื่อกี้มันเป็นทราย
อ๋อได้ยินงี้สบายใจแล้วสบายใจมีทรายถุงมีทรายเปื้อนนิดนึงน้องก็เลยล้างให้
ล้างให้ไงจะได้สะอาด
จะได้สะอาดเปียกหมดเลยตอนนี้
อ๋อเหรอโอ้ฉ่ำฉ่ำบอกเลยล้างงี้ล้างงี้นี่ล้างทรายออก เพราะว่าทรายมันอยู่ข้างในใช่ไหม
มีทรายเหลือไหม
ทรายอยู่ข้างในเราก็ล้างนี้
ไม่มีแล้ว
เราล้างนี้
มีทรายเหลือป่ะดูดิ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคสบายใจ
สบายใจ
โอ้ยพอแล้วเอาไม่ต้องเหรอ โอ้นิดเดียวนิดเดียวเอามามามา
ห้า สี่สามสองเอาไป
เอาเอาเอาต้อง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 ลงไปลงไปลงมาแล้ว เยี่ยมมันตื้นจังวะ เอาลงมาหน่อย ไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลยลงไปเลยลงไปเลยลงไป นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวไป ไปเลย ไป ไปไป ไป ยังไงยังไง ไปนี่ ใครฟาว เขามาดึงเรือเราไง ต่ออะไรวะ
เขามาดึงเรือเรา
ต่อยังไง
เมื่อกี้เขาจะไปดูฟุต
เวลาน้อยกว่ากี่นาทีครับกี่นาที
กี่นาที
ไม่ ไม่อยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ต้องให้โกงบอกเลยบอกมาเลยบอกพูดกับกล้องเลยครับ จูเนียร์โกงไงฮะ
โกงโกง
ตรงไปไม่โกงนะ
จะให้ใครชนะ
ตรงไปไม่โกงนะ
ชนะด้วยกันแหละจริงๆทดสอบ
เอาเอาฝั่งเดียวเอาฝั่งเดียว
ไม่ได้
นี่คือการแข่งขัน
โกงปรับแพ้ครับ
และแล้วนะครับเวลาของพวกเราก็มาถึงแล้วนะครับผม
ครับผม
อยากเล่นมาตั้งแต่มาถึงเลย
ใช่แล้วพี่เนี่ยรู้สึกว่าแบบ ต้องเสียสละ เพราะว่าตอนแรกเราจะเล่นสองคนใช่ไหมแล้วพี่น็อตอยากเล่นพี่เลยต้องเสียสละตำแหน่งพี่ให้พี่น็อตเล่น
ทำไมพูดซะดูแบบ เอ๊ยยังไงดีนะ
เพราะพี่น็อตชอบความสูงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่พี่ชอบมากพวกกระโดดบันจี้จัมป์พวกอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งทำได้
เป็นเป็นเส้นไม่ได้ไม่ชอบดูเขาใจ ชอบดูเขาทำไม่ได้ทำ
แหละ นี่แหละคือ The First Ultimate
เออใช่ นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเรือของเรารออยู่แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเราลงเรือแล้วไปเล่นพร้อมๆกัน
เราจะพาพี่น็อตเนี่ยขึ้นไปสูงๆนู่นเลยนะครับกิจกรรมที่เราจะเล่นก็คือ
ครับ
parasailing ครับผม
แล้ว
เออ
นี่พอเพื่อนๆสายสารเลยภาษามันเกิดเลยค่อยเสื้อว่าอ้ายเนี่ยเฮ็ดได้
อ่า
อืม
แมนบออ้ายบ่ย่านความสูงแมนบออ้ายเฮ็ดได้บอ
จริงจริงๆอ่ะกลัวเอาจริงๆกลัวมากแล้วก็ไม่แบบน้อยมากน้อยรายการมากที่จะเห็นผมผมขึ้นไปแบบนี้
อ่า ครับ
อืม
อ่า
แต่คราวนี้เออมันมีเพื่อนแล้วก็คิด
เออ
ยังไง
ว่ามันอาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นเออคิดว่าน่าจะทำได้
เช็ดน้ำมือ ไม่ใช่เช็ดน้ำตานะ
เกลียดเดี๋ยวเกลียดเพลงมากเพลง
นี่ฮะ
เช็ด
อะไรวะ
มือ
น้ำมือ
เช็ดน้ำมือ
เช็ดน้ำมือ
ไม่มันไม่เปียก
เช็ดน้ำมือนี่
มือเปียก
ขนาดนั้น
เหงื่อ
เหงื่อเหงื่อ
อันนี้ยังไม่มากเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอไปนู้นน่ะน่าจะเยอะ
เออ จะไม่มากอะไร พี่น็อตรู้ยังว่าเราบินขึ้นไปประมาณกี่เมตร
ครับ
จะกี่เมตรมันก็ต้องขึ้นไปอ่ะ
หนึ่งร้อยเมตรพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะวิ่งมาราธอนหรือไง
จริง จริง how high how high is it how high one hundred meter
จริงไหมเนี่ย
Yes
หนึ่งร้อยเมตร
ใช่
จาก
one hundred
from the sea right โอเคหนึ่งหนึ่งร้อยเมตรจากทะเลไม่สูงพี่ไม่สูงไม่สูง เขาจะเอาร่มขึ้นแล้วเขาจะเอาร่มขึ้นแล้วนะฮะอ่ะโอ้ยสวยมากสวยมากเฮ้ย
เออ
เอาจริงๆนะไอตอนเราดูอยู่บนฝั่งอ่ะมันไกลๆอ่ะร่มมันเล็กมากเลยนะ
ร่มมันเล็กไม่เท่าไหร่ที่ตัดสินใจมาเลยนะวันแรกที่เห็นเนี่ยมันเตี้ยนิดเดียวเอง
อ่า
ไอเนี่ยคือตอนเนี้ยแค่ตอนเนี้ยก็เสียวแล้ว
ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัว
เพราะว่า
ผมไม่ได้ขึ้นไปด้วย โอเค ready ไปพี่น็อต
ใจเต้นแบบโอ้โหละรัวไปหมดแล้วอะตอนเนี้ย
พี่น็อตเป็นนักกีฬาผมรู้ว่าเขาต้องทำได้นะฮะส่วนจูเนียร์นิ่งๆมากเขาทำได้อยู่แล้วนะฮะเขามือโปร
The First Ultimate โอ้
ไปเลยไปเลยไปเรื่อยไปเรื่อย
โอ้สูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เป็นไงพี่
สองนาทีตอนเนี้ยเหมือนสองชั่วโมงเลยอะ
เขาบอกว่าความสูงเนี่ยจากไอ้น้ำทะเลเนี่ยขึ้นมาประมาณร้อยเมตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะ ดูนี่ เฮ้ยนี่สูงจริง อันนี้สูงละเริ่มสูงละเริ่มสูงละ
เออสูงจริง อ๋อแล้วมั้งเอ้ย
ประสบการณ์โคตรดีอ่ะเดี๋ยวฟิน
อันนี้มัน safe ใช่ป่าวะ
safe ดิ นี่กลัวจริงปะเนี่ย
กลัวจริง
เหรอ
เอาเนี่ยนี่คิดว่าล้อเล่นมาตลอดอ่ะเนี่ย
คือคิดว่าพี่แบบ ไม่ไหวเล่นๆ ไม่ไหวจริงเหรอ
จริงๆเนี่ยเมื่อเปียกแบบเนี่ยตอนเนี้ย
เนี่ยโลมามาเมื่อกี้เมื่อกี้โลมา on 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 your right on your right
ไหนไหนไหน
กระโดดอยู่นั่นน่ะกระโดดอยู่นั่นน่ะนั่นไงนั่นไงกระโดดอยู่ไกลๆไกลๆครับกระโดดไกลๆ
เฮ้ย เรากำลังหาโลมาอยู่นะครับ เมื่อกี้เจอไปแล้วแต่ว่าอยู่ไกล
เมาเรือไม่มีอะไรเดินกลับเข้ามาเฉย
นั่นโดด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 
โดดแล้วเหรอ
โดดเมื่อกี้โดดโอ้ย นี่ไง โชว์โดดนี่เลย มันโชว์โดดแล้วเมื่อกี้
มันกาเคียวสองรอบอ่ะเมื่อกี้
พี่ถามว่า ทำอะไรนะสาระผมบอกแล้วให้เป็นคนมีสาระสักทีไม่ยอมฟังเลย นะ พูดมากี่ปีกี่ปีแล้วไม่ยอมฟังเนี่ย ดูดิดูดูดูมือดูมือเวลาจับกล้อง ไม่มีใครเล่นโทรศัพท์แบบนั้นหรอกครับ
ชอบเหยียดชอบเหยียดชอบเหยียด
เหยียดไงเหยียดเท้า ตึงไปหมด
กิจกรรมและความสนุกแบบจัดเต็มขนาดนี้ มีมามอบให้กับแฟนๆ รายการของเราทุกปีครับ หากคุณผู้ชมท่านไหน อยากสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ ติดตาม The First Ultimate ไว้ทุกช่องทางเลยนะครับ
ตัวเยียวยาเปลี่ยนสีได้
งูจระเข้กิ้งก่ากิ้งก่าได้ทอง
ลูกไงลูกไงลูก ลูกผีลูกคน